สวัสดีครับ ผมบอลรูดม่านนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่โครงการหมู่บ้านที่ Obsidian นะครับ หลาย ๆ บ้านนะครับจะเจอปัญหาก็คืออยากเปิดหน้าต่าง อยากเปิดประตูเพื่อรับลมนะครับ แต่สิ่งที่ตามมาก็คือยุงนั่นเองนะครับ ความปลอดภัยและก็เรื่องสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญนะครับ โดยเฉพาะบ้านใครก็ตามนะครับที่มีทั้งสัตว์เลี้ยงมีทั้งเด็กเล็กนะครับ ต้องการเปิดหน้าต่าง เปิดประตู แต่กลัวยุงเข้ามานะครับ ทีนี้วันนี้เดี๋ยวผมพามาดูทางออกนะครับที่สามารถรับลมได้นะครับ และก็ป้องกันยุงด้วยที่สำคัญนะครับ กลมกลืนกับบ้านหรูหราได้เต็มที่เลยนะครับ อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าวิธีนั้นคืออะไร งั้นเดี๋ยวตามผมมาเข้าไปดูข้างในกันเลยครับ มาเลย และสิ่งนั้นก็คือมุ้งจีบนั่นเอง นี่คือมุ้งจีบ two way เปิดปิดได้ทั้งสองด้าน จุดเด่นคือมุ้งจีบอยู่ในรางเดียวกัน ไม่กินพื้นที่ในบ้าน กันยุง กันแสง และช่วยบังสายตา ไม่ต้องซักพับเก็บได้ง่าย มือจับมุ้งเลื่อนได้อิสระทั้งสองด้าน ใช้ผ้ามุ้งครึ่งบาน สลับกันใช้ได้ทั้งซ้ายและขวา และก็สามารถเก็บมุ้งไว้ที่จุดใดก็ได้ตามที่คุณต้องการครับ และอีกหนึ่งจุดนะครับที่เจ้าของบ้านเลือกเป็นสีน้ำตาลซาฮารานะครับก็คือเฟรมอลูมิเนียมเก่าของบ้านเนี่ยเป็นสีนี้อยู่แล้วนะครับและเราก็เลือกสีที่ของมุ้งจีบนะครับให้เข้ากับสีอลูมิเนียมเดิมของบ้านได้แบบลงตัวกลมกลืนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่ากรอบอลูมิเนียมของเพื่อนๆนะครับจะเป็นสีอะไรก็แล้วแต่นะครับเราทำสีได้ทุกสีนะครับย้ำว่าทุกสีเลยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าทำออกมาแล้วมันจะสีโดดกันหรือว่าไม่เข้ากันครับดูอย่างตัวอย่างอันนี้ก็ได้นะครับนี่คือเป็นสีเดียวกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นของเราเลือกสีได้ตามใจชอบครับ เริ่มแรกนะครับเดี๋ยวช่างเขาจะวัดขนาดของตัววงกบก่อนนะครับแล้วก็วัดขนาดของตัวเฟรมของเรานะครับเพื่อที่จะให้มุ้งจีบของเราเนี่ยเปิดได้ลื่นไหลและก็พอดีมากขึ้นนะครับ การติดตั้งนะครับเริ่มจากการวัดวงกบอย่างละเอียดนะครับเพื่อให้ติดตั้งเนี่ยมุ้งจีบเข้าไปกับพอดีกับมุมเลยจะสังเกตได้นะครับว่ามุมเนี่ยพอดีเลยนะครับเพื่อจะให้ตัววงกบเนี่ยพอดีกับตัวมุ้งจีบนะครับเพื่ออะไรเพื่อให้เราป้องกันยุงได้ 100% นะครับมันก็จะทำให้ยุงเนี่ยไม่สามารถบินลอดเข้าใต้ระหว่างช่องว่างได้นะครับเดี๋ยวติดเสร็จเนี่ยจะเห็นเลยว่ามันจะฟิตเข้าไปกับตัววงกบได้แนบสนิทพอดีและที่สำคัญเนี่ยเห็นไหมครับ เป็นสีเดียวกับวงกบด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้บอกเลยว่าเนียนดูแล้วเป็นเรื่องเดียวกันเป็นชิ้นเดียวกันเลยนะครับแล้วก็ใช้งานได้ง่ายและทนทานนะครับเพราะว่าติดเข้าไปกับวงกบเลยครับ นะครับเดี๋ยวตอนนี้เรามาติดมุ้งแม่เหล็กกันนะครับช่างของเรานะครับเขากำลังจะขึ้นไปติดมุ้งแม่เหล็กนะครับเป็นมุ้งที่ล็อกตายไปเลยนะครับส่วนใหญ่ใช้กับในห้องน้ำเนาะแล้วก็ติดตั้งง่ายนะครับสามารถถอดออกมาล้างทำความสะอาดได้นะครับก็ติดกลับเข้าไปใหม่ได้นะครับไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรเลยเพราะว่ามัน fix มันล็อกมาอยู่แล้วนะครับแล้วเป็นระบบแม่เหล็กนะครับอันนี้นะครับอีกหนึ่งความพิเศษของเราก็คือด้านบนนะครับจะมีกิ๊บนะครับซึ่งเจ้าอื่นจะไม่มีกิ๊บล็อกด้านบนนะครับสมมุติว่าถ้าเราจะเปิดบานกระทุ้งด้านในนะครับเราไม่ต้องเอาออกทั้งหมดก็ได้นะครับเราเปิดแค่นี้นะครับตัวกิ๊บด้านบนเนี่ยมันจะค้ำไว้อยู่นะครับทำให้มันไม่หล่นนะครับแล้วเราก็เปิดหน้าต่างนะครับบานกระทุ้งเปิดออกไปเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ปิดได้เลยนะครับอย่างนี้นะครับก็จะง่ายนะครับแล้วก็ใช้เวลาแป๊บเดียวเท่านั้นเองครับ และถ้าคลิปนี้นะครับเพื่อนๆคิดว่ามีประโยชน์นะครับผมกราบเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามให้ช่องนี้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะพาไปรูดม่านที่ไหนนะครับติดตามกันให้ดีวันนี้ไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ